แตงโมเป็นพืชเมืองร้อน ผล ผลมีน้ำมาก จัดอยู่ในจำพวกผักและผลไม้ ใช้บริโภคได้ทุกฤดูกาล เนื้อร่วนเป็นทราย มีรสหวานฉ่ำ ปลูกง่ายในเขตร้อน
ร้อนลูก รอเรือด้วย
ร้อน แตงโมชอบแสงแดดจัด และมีอุณหภูมิค่อนข้างสูง แต่ไม่ชอบดินที่แฉะหรือแห้งจนเกินไปนัก
อ่ะโจทย์ถามอะไรคะ
จากข้อความการปลูกแตงโมของใครได้ผล
ใคร
ใครได้ผลไม้ที่ดีที่สุด
ไหนผลไม้คะ ผลผลิต
ผลผลิตที่ดีที่สุด
อ่ะโอเค ข้อใครคะ
ป้าปลูกแตงโมในไร่ที่อยู่ใกล้ๆคลองชลประทาน
ชลประทาน
ชลประทาน
ถูกไหมคะ ข้อที่เท่าไหร่ ข้อที่ยี่สิบ เฉลยข้อที่สอง เหตุผลเพราะอะไรคะ อ่าอ่านให้ฟังหน่อย ทำไมข้อสองถึงถูก
เพราะไร่แตงโมบ้านป้าอยู่ในที่โล่งใกล้คลองชลประทาน ซึ่งสอดคล้องธรรมชาติ
ของแตงโม
ของแตงโมที่ชอบแสงแดดจัด และมีอุณหภูมิค่อนข้างสูงตามข้อความที่กำหนด
อืม โอเค แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ